ทยคือเกาทุกคนวันนี้ก็มาแต่เพื่อนตอนดังเว้นทุกคนเนี่ยหลานตุนคนตึกป่าตึกป่าแล้วกับตุนกระสิมาล้างเบิองแต่ไม่ได้ลงนำ้ำเลยวันนี้เฮ้ยได้ตัวใหญ่บอตึกป่าปีนทุกคนรุนุนๆุนๆุนนชิถือบ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นตัวปลาแล้วน้าวได้แล้วเดิวมาเลยเฮ้ยเกือบไปแล้ว อันนี้ก็มาหากินปลาอนี้พี่ปปโป้พี่โป้พี่โป้ฮะอ้าสวยทุกคนดอกมะม่วงก็เริ่มเป็นแล้วทุกคน อันนี้เราจะปิ้งกินทุกคนป่าปิ้งปลากินก่อนไปพิมพเดชอันเด้อันเด้เดชเขาบอกเอาปลาปิ้งวะเอาเอาปลาดีปิ้งมอ๊ะ น,น,นี่่ะทุกคนนี่ก็มาที่บหักเนตัวนี้อะไ่ Huh? บอกขี้เอาเจสซี่มานี่ก่อนพี่ขาวพี่ชอบพี่ชอบ ดวผินเ้ากันด้วยทุกคน